ขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะ ขอสั้นๆได้ไหมคะ
ไม่มีอะไรต้องกังวล
วันนี้เตรียมมันยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่มีอะไรมากเพราะว่าเป็นเรื่องของ ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นช่วง หลังการปฏิวัติใหม่ๆก็คงเป็นการใช้กฎหมายกระชับอำนาจ ไม่มีอะไรต้องกังวล
มั่นใจ
ไม่กังวลเลย
วันนี้
กังวลใจหรือเปล่าท่านครับไม่มีปัญหา
วันนี้เห็นใส่เสื้อสีเหลืองมาด้วยมีสัญลักษณ์อะไรไหมคะ พี่ออก
ไม่มีอะไร
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่คะ ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้อะไร ไม่มีอะไรของแม่ไม่มีอะไร
เพื่อไม่มีอะไร
ครับการตรวจพยานหลักฐานวันนี้ก็มีการสอบคำให้การของจำเลยนะครับก็คือท่านทักษิณ ชินวัตรเนี่ย ท่านก็ให้การปฏิเสธนะครับพร้อมกับนำเสนอพยานหลักฐานซึ่งประกอบด้วยพยาน เป็นพยานบุคคลฝ่ายจำเลยเนี่ย14 ปากนะครับ แล้วก็มีพยานเอกสารอื่นๆซึ่งเราก็จะขอนำเสนอในชั้นพิจารณานะครับ ส่วนฝ่ายโจทก์เนี่ยจะมีพยานทั้งสิ้น10 ปากนะครับ10 ปากก็เป็นพยานที่ มีการสอบสวนไปแล้ว ส่วนพยานที่มีการสอบเพิ่มเติมเนี่ยฝ่ายโจทก์ไม่อ้างนะครับก็เป็นสิทธิ์ของโจทก์เนื่องจากว่าโจทก์อาจจะเห็นว่า เป็นพยานที่ ไม่มีประโยชน์หรืออาจจะเป็นพยานที่ไม่สามารถที่จะ ปรักปรำจำเลยได้หรือพิสูจน์ความผิดจำเลยได้ ว่าง่ายคือไม่เป็นประโยชน์กับฝ่ายโจทก์นะครับโจทก์ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่อ้างดังนั้นจำเลยก็เลยก็จึงใช้สิทธิ์เนี้ย ในการอ้างพยานดังกล่าวเนี่ยมาเป็นพยานฝ่ายจำเลยด้วย นอกจากนี้ก็มีพยานสำคัญหลายๆคนนะครับทั้งผู้เชี่ยวชาญ ที่มีการตรวจพิสูจน์พยานอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็คือ คลิปที่ปรากฏใน ระบบคอมพิวเตอร์ก็ดีหรือแผ่นซีดีของกลางก็ดีจะต้องมีการตรวจพิสูจน์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการตรวจพยานหลักฐานวันนี้มีสิ่งที่เป็นเชิงประจักษ์ จากการตรวจนะครับซึ่งในวันนี้ผมพูดได้แล้วนะครับ ว่าการตรวจดังกล่าวเนี่ย ในคลิปที่ส่งตรวจตั้งแต่แรกและมีการรวบรวมจากระบบอินเทอร์เน็ต ต้องย้ำนะครับรวบรวมโดยการดึงจากระบบอินเทอร์เน็ตแล้วมา ลงคลิปลงในแผ่นซีดี ไม่ได้เป็นการเก็บจากสถานที่จริงหรือสถานที่เกิดเหตุ แต่นั้นก็เป็นเรื่องกล่าวหานะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับมีการตรวจแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ตรวจก็ยืนยันว่าไม่ใช่คลิปต้นฉบับ และไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ นะครับรู้สึกว่าในการตรวจเนี่ยมันมีการลดทอนหรือถูกตัดทอนบางส่วนออกไป ก็สอดคล้องกับที่ผมเคยแถลง เมื่อ ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับนี่คือการตรวจพยานหลักฐาน
หมายถึงมันจะมีผลอะไรไหมคะว่าถ้าทางฝ่ายโจทก์ยืนยันว่าเป็นคลิปเนี่ยไม่ได้มาจากต้นฉบับอะค่ะ
ก็การพิสูจน์ความจริงต่อศาลเนี่ยนะครับก็อยู่ในการสืบพยาน มีผลหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ศาลว่าจะรับฟังพยานหลักฐานอย่างไรแล้วก็ศาลจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรในอนาคตนะครับผมก็ยังไม่อาจก้าวล่วงในเรื่องดุลพินิจศาล เนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นระบบกล่าวหาแต่อย่างที่ผมเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนในสังคมนะครับว่า ระบบกล่าวหาบ้านเรานี่มีปัญหาพอสมควร นะครับถ้ามีโอกาสแก้กฎหมายได้ก็อยากให้แก้นี่ในฐานะที่ผมเป็นทนายจำเลยมาหลายปีนะครับ แล้วโดยเฉพาะเรื่องนี้ท่านทักษิณเองเนี่ยถูกกระทำด้วยการใช้ระบบกล่าวหาในบ้านเรานี่แหละ แต่ระบบกล่าวหาเนี่ยกล่าวหาโดยรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่อยากจะรวบรวม ผมใช้คำนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแม้เอาแหละตอนนี้เรามีหน้าที่ในการมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราและต่อสู้คดีเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ครับ
นี่ยังเหลือเวลาอีกกี่รอบอีกกี่นัดอะคะถึงศาลนัด
อ๋อโอเคครับการสืบพยานนะครับจะ เริ่มต้นในวันที่15ทานโทษครับจะเริ่มต้นในวันที่1 2 และ 3 กรกฎาคมนี่คือสืบพยานฝ่ายโจทก์นะครับ1 2 3 กรกฎาคมครับ
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมา
กรกฎานะครับไม่ให้กันยา1 2 3 กรกฎาคมปี
ปี68 นะ
68 นะครับ
ปีหน้า
68แล้วส่วนจำเลย
ปลายปีหน้า
จะสืบพยานในวันที่15 16 22 และ 23 กรกฎาคมปี 68 เช่นกัน นะครับ เมื่อสืบพยานทั้งหมด7นัดนี้นะครับก็จะต้องมีการทำคำพิพากษาของศาลซึ่งก็จะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับ
ที่
สืบพยาน
ถามเรื่องคลิปหน่อยค่ะว่าตรงเนี้ยค่ะเราจะเป็นข้อต่อสู้ยังไงได้มั้งเพราะว่าคลิปมันไม่ได้มาจากต้นฉบับ
อ๋อข้อต่อสู้ของจำเลยมีอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดในเวลานี้ได้นะครับเนื่องจากจะกระทบต่อการต่อสู้คดีแต่อย่างที่บอกครับผมได้เปิดประเด็นให้เห็นแล้วว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่ให้คลิปต้นฉบับแล้วก็มีการตัดต่อ ส่วนการแปลความเนี่ยก็มีข้อไม่สมบูรณ์อยู่หลายประการ ผมจะไม่ชี้ว่าไม่สมบูรณ์อย่างไรให้เป็นเรื่องของการสืบพยานนะครับก็หวังว่าพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยก็จะติดตามต่อไปเพราะเรื่องนี้มันมีคำถ้อยคำภาษาอังกฤษอยู่แค่คำเดียวที่เป็นปัญหา เชื่อว่าสังคมถ้าได้รู้ได้เห็นในอนาคตเนี่ยหรือเห็นกันอยู่แล้วก็คงจะรู้ว่าหมายถึงอะไร แต่อย่างว่าล่ะครับความเห็นของพยานฝ่ายโจทก์ เพื่อนำมากล่าวหาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เขาทำ ส่วนเราก็มีหน้าที่ในการหักล้างนะครับ
ในการสืบพยานนะคะจะมีการยื่นขอสืบลับหลังไหมคะในส่วนของคุณทักษิณนะคะ
เห็นว่าพยาน
ออกการสืบพยานลับหลังนะครับตอนนี้ยังไม่ได้พิจารณาถึงตรงนั้นนะครับก็อยู่ที่ภายใต้ของบทบัญญัติของกฎปวิอาญานะครับมันมีหลักอยู่แล้วก็แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ดังนั้นการขอยื่นสืบพยานลับหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องในอนาคตแต่ผมได้รับการยืนยันจากท่านทักษิณนะครับ ท่านพร้อมที่จะมาฟังการพิจารณาทุกนัด เพื่อพิสูจน์ความผิดของความบริสุทธิ์ของท่านนะครับแล้วท่านก็ประสงค์ที่อยากจะถามความเองด้วยนะฮะอันนี้คือเรื่องที่ท่านได้พูดกับผม
คือมั่นใจว่าแสดงว่าเรื่องข้อมูลเรื่องพยานต่างๆเนี่ยก็
แปลว่าต้อง มาอีก7 นัดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะทางนี้ก่อน
คือ ค่ะคือแสดงว่ามั่นใจว่าเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆในการเป็นข้อต่อสู้เนี่ยมั่นใจว่าเราจะแบบ รอดในเรื่องนี้
ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ตั้งแต่ต้นแล้วที่เรามีความมั่นใจว่าเราไม่มีเจตนาที่จะกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์หรือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้วยความจงรักภักดีที่เป็นที่ประจักษ์ของท่านอยู่แล้วเนี่ยประชาชนคนไทยก็เห็นอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้คงจะไม่ต้อง พูดอะไรกันเยอะเนื่องจากว่ามีอยู่ ในใจของท่านอยู่แล้วและท่านก็แสดงออก ส่วนเรื่องของการพิสูจน์เรื่องพยานหลักฐานเรื่องข้อพิรุธต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะจำเลยพร้อมเต็มที่อยู่แล้วครับ
ในฝั่งของพยาน
แปลว่าต้องมาอีก 7นัดเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องมาคุณทักษิณต้องมา
ถ้าศาลไม่อนุญาตให้พิจารณาลับหลัง ท่านจะต้องมีหน้าที่มาศาลทั้ง7นัด แต่ถ้าศาลอนุญาตให้พิจารณาลับหลังเนี่ยท่านจะมาหรือไม่มาทั้ง7นัดก็ได้แต่วันที่ท่านเบิกความเนี่ยท่านต้องมาครับ
พยานโจทก์นี่กี่ปากจำเลยกี่ปากแล้วพยานโจทก์ทนายเอาใครเบิกบ้างครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมพูดอีกครั้งนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว ว่าฝ่ายโจทก์เนี่ยมี10ปากใช้เวลา3นัดฝ่ายจำเลยมี14ปากใช้เวลา4นัด วันเวลาผมแจ้งไปแล้วนะครับเชิญทางนี้ฮะ
พยานทางฝั่งโจทก์อะค่ะจะมีนักข่าวจากที่ต่างประเทศเดินทางมาด้วยไหมคะ
โจทก์ไม่อ้างประจักษ์พยานเลยแม้แต่ปากเดียว ผมต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ
ไม่อ้างเลย
ประจักษ์พยานนี่หมายความว่าพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ก็มีจำเลยทั้งนั้นนะที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
และฝั่งจำเลยเอามาไหมคะ
ล่าม นักข่าวช่างภาพ บุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุไม่มีสักปาก
แล้วพยานของฝั่งโจทก์นี่เป็น
ฝั่ง
ฝั่งโจทก์ไม่มีครับไม่อ้างเลย
ใครบ้างคะ ฝั่งโจทก์และฝั่งจำเลยล่ะคะ
ฝั่งจำเลยอะคะ
จำเลย
ฝั่งจำเลยเรากำลัง ที่เราอ้างนะครับเราอ้างล่ามนะครับแต่การที่จะนำมาหรือไม่มาเนี่ยต้องดูว่าโจทก์เนี่ยจิตใจสืบแค่ไหนจริงๆภาระการพิสูจน์ในคดีอาญานะมันตกอยู่ที่ฝ่ายโจทก์
ค่ะ
โจทก์จะกล่าวหาคนอื่นเนี่ยว่ากระทำความผิดเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้ให้ปราศจากข้อสงสัยนะครับดังนั้นดูว่าการสืบพยานของโจทก์เนี่ยเป็นอย่างไรต่อไปส่วนการนำมาหรือจะมีการ conference มันมีเดี๋ยวนี้สามารถที่จะ conference ผ่านสถานทูตได้นะครับก็จะต้องดูในอนาคต
มีการเริ่มดีลกันหรือยังหรือว่าตอนนี้ดู
วันนี้มีการอ้างถึงพยานที่เป็นนักข่าวเกาหลีไหมครับ
ขอให้คนทั้งหลังนะฮะ
มีการอ้างถึงพยานของฝ่ายโจทก์ที่เป็นนักข่าว
อ๋ออ้างมาแล้วอ้างครับอ้างครับเป็นล่ามชาวเกาหลีซึ่งพูดภาษาไทยได้ ดังนั้นเนี่ยถึงเวลานั้นเราจะนำมาหรือไม่มาเนี่ยดูที่การสืบพยานของโจทก์ก่อน
ของจำเลยเนี่ยจะมีพยานที่เป็นบุคคลสำคัญมาให้ความเห็นทางคดี
แต่ในชั้นนี้ก็
มีครับมีพยานบุคคลที่เป็นคนสำคัญผมยังไม่ขอเปิดเผยนะครับ
แต่ในชั้นนี้คือจำเป็นในการดิวหรือยังคะ
เป็นนักกฎหมายใช่ไหมฮะ
เป็นนักกฎหมายเป็นนักกฎหมายพยานเชิญ
แต่ในชั้นนี้เป็นการดิวมาหรือยังคะว่าโอเคหรือว่ายังคิดว่าไม่จำเป็นในการที่ต้องไปดิวอยู่อะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ขอลบที่จะตอบ นะครับการดิวหรือไม่ดิวอย่าใช้คำว่าดิวเลยครับ
จะไปติดต่อ
เป็นการประสานงานหรือเป็นการ ถึงเวลาเนี่ยเราก็ต้องคุยกับท่านนะครับคุยกับพยานต่างๆนะครับ
ในฐานะเป็นทนายนี่คือถือว่าคดีนี้โอเคเลยไหมคะว่าแบบน่าจะไม่มีอะไรหนักใจ
ท่านก็ไม่หนักใจผมก็ยิ่งไม่หนักใจนะครับเนื่องจากว่า เอาแหละครับแต่การที่จะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานอยู่ที่ศาลผู้พิพากษาท่านนะครับทั้งหมดเราก็ทำหน้าที่ให้ดีทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนะครับ
ถ้าทนายจัดนะผมถามอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออาจจะไม่ค่อยเข้า ท่านนายกทักษิณมีบุตรสาวเป็นนายกรัฐมนตรี
คำถามนี้ไม่อยู่ใน ประเด็นที่ผมจะตอบขออนุญาตนะครับเรื่องของท่านนายกที่เพิ่งได้รับโปรดเกล้าไม่อยู่ในความรับผิดชอบผม
กำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับท่านสบายๆครับผม
ทำไมคดีถึงไล่นัดกันปีหน้าเลย
การที่นัดคดีปีหน้าเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยเพราะว่าเนื่องจากศาลอาญาเป็นศาลใหญ่ เป็นศาลที่รับคดีทั่วราชอาณาจักรและก็เป็นคดีที่มีคดีจำนวนมากนะครับการนัดความเนี่ยก็ต้องเป็นตามลำดับของคดีที่นัดแต่ละช่วงแต่ละเดือนไป เขาเรียกว่าเป็นการนัดคดีต่อเนื่องฉะนั้นเนี่ยของท่านคดีนี้หรือคดีคนอื่นก็ตามถ้าเริ่มมาในวันจันทร์วันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปมิถุนาปีหน้าหมดเลย มันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็อธิบายขออนุญาตอธิบาย
กฎหมายนิรโทษกรรมมาตรา112ด้วยไหมคะ
ผมไม่มีความเห็นครับไม่มีความเห็นเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับเป็นเรื่องของนิติบัญญัติ โอเคนะครับขอบคุณพี่น้องนักข่าวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอ insert
เจอกันใหม่ปีหน้านะพี่
ปีนี้ก็เจอได้
ไม่ใครฝากพี่บัญญัติพี่บัญญัติ
ข่าวใหม่ครับ
พี่แล้วท่านมีแนวโน้มว่าจะขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศอีกไหม
ยังไม่ถึงเวลาครับ โอเคนะครับ
พี่ครับอีกนิดนึงแล้ว
แค่ insert ไม่ใช่เหรอจะถามแล้วเหรอนะ
insert จะได้มีพูดด้วย
จะได้มี คดีที่ก่อนหน้านี้มีการยื่นฟ้องหมอวรงค์ไปเป็นไงบ้างครับ
คดียื่นฟ้องหมอวรงค์ก็30 กันยาไต่สวนครับนัดแรก ถ้ากันยานี้ ตอนเช้า ยังไม่มีการนัดไกล่เกลี่ยนะครับการไกล่เกลี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของจำเลยประสงค์มา
ศาลเสนอไหมคะ
ยังไม่มีสัญญาณเรื่องไม่ให้สัญญาณยังไม่มี การบ่งชี้ว่าจะมีการนัดไกล่เกลี่ย
ท่านทักษิณดำเนินคดีถึงที่สุดไหมครับของกรณีหมอวรงค์
ณเวลานี้ใช่ครับ ท่านประสงค์ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดอยู่แล้ว ยกเว้นว่าจะมี การมาอันนั้นอยู่เรื่องอนาคตครับผมไม่อยากพูด
กี่ล้านนะคะย้ำอีกที
100 ล้านครับ
ท่านครับที่ปปชมีการไต่สวนเรื่องของตัวของทักษิณที่พักชั้น14มีความกังวลอะไรไหมครับ
ท่านไม่กังวลนะครับท่านป่วยจริงครับ ผมพูดได้เท่านี้แล้วผมก็ไปเยี่ยมจริง นะครับผมเป็นทนายคนเดียวที่ไปเยี่ยมท่านจริงและท่านอยู่ชั้น14
แต่ถ้าเกิดปปชเรียกให้ไปให้ปากคำก็พร้อมไปใช่ไหม
อยู่ที่ว่าท่านเกี่ยวข้องอะไร เพราะท่านไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ หรือถ้าอยู่ที่ปปชพิจารณาครับปปชรับเรื่องไว้ ก็มีอำนาจที่จะดูว่าคดีมีมูลหรือไม่มีมูลแล้วก็จะไต่สวนท่านหรือไม่ แต่ถ้าไต่สวนท่านก็ยินดีอยู่แล้วครับท่านกลับเข้ามาในประเทศเนี่ยท่านบอกได้เลยครับว่า ท่านพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคมโดยเฉพาะกฎหมาย นะครับ ไม่งั้นท่านไม่เดินเข้าสู่กระบวนการส่วนกระบวนการจะเป็นอย่างไรแบบไหนเนี่ยก็อย่างเป็นที่เห็นนะครับ เป็นเรื่องของหลายๆส่วน ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ตอนนี้เหลือคดีอยู่ในศาลอยู่ประมาณกี่คดีคะ
มีคดีเดียวครับ มีคดีเดียว
ทนายคร่าวๆถ้าเริ่มกลางเดือนกลางกรกฎาคมปีหน้าคดีมันจะ
เริ่มต้นเดือนกรกฎาคม
เออใช่แล้วมันจะยาวอีกกี่ปีอะคะในประสบการณ์ท่าน ข้ามปีไหมคะ
ศาลชั้นต้นตัดสินภายในปีนั้นอยู่แล้ว แต่จะมีการอุทธรณ์หรือฎีกาต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับต่อจากนั้นอีก 2-3 ปีครับ ถ้าไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาต่อก็ว่ากันไป นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน พอดีท่านมีภารกิจต่อแล้วท่านมาเลยไม่ให้สัมภาษณ์นะครับท่านไม่ได้มีอะไร
อันนี้ off record
ถามหมอว่าลงเมื่อไหร่ก็ถามหมอว่าลงเมื่อไหร่
จะถามเรื่องชุดขาวชุดขาวต้องเป็นชุดใส่
ไม่มีความเห็น ไม่มีความเห็น แล้วก็ไม่กังวลอะไร
ป่าจะมี
092ครับ641
พี่วิญญาท่านจะไป
นี่ต้องขึ้นไปอีกไหมเนี่ย
4749ครับ
งานศพ
4749
ต้องขึ้นไปอีกไหมคะเนี่ย
ท่านจะไปงานศพคุณแม่จากภพใช่ไหมคะแต่ว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วใช่ไหม
ไป หลายคนโทรหาผมก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
บางอย่างเนี่ย
ค่ะ
บางเรื่องผม ไม่ได้รับหรือผมอาจจะติดเนี่ยผมต้องขอโทษนะพี่น้องนักข่าว
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่บางอย่างเนี่ยผมถ้าผมไม่ควรจะตอบผมก็ไม่รับสายหรือผมก็ไม่ให้คำไม่ให้ข้อมูลนะ
แต่ตอนบ่ายนี่คือแม่ให้สั่งแม่ให้แค่ถ่ายรูปอย่างเดียวไหมคะที่งานศพคุณแม่
ที่ไหนฮะ
จักรภพ
อยู่ที่ท่านครับ อยู่ที่ท่านแต่ท่านไม่ค่อยอยากพูดอะไรอยู่แล้ว
ที่ถามเรื่องพ้นโทษทันทีนี่คือเราต้องรอใบบริสุทธิ์กี่วันกี่เดือน
โดยกฎหมายพระราชกฤษฎีกาเนี่ยการอภัยโทษมีผลแล้ว
มีผลแล้ว
นะครับแต่ขั้นตอนกระบวนการเนี่ย ในการออกใบบริสุทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องของเรือนจำกับของศาลและก็กรมคุมประพฤติ
ถึง6 เดือนไหม
ไม่ถึงภายใน120 วัน
120 วัน
4 เดือน
3 เดือน
ภายใน120วันอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้
4 เดือน 4 เดือน
092ครับ
เพื่อไม่มีอะไร